วันนี้เคลิ้มพาเที่ยวจะมารีวิวที่ออกกำลังกายครับ ได้มาราคา 47 บาทนะครับ 1 อันก็จะเป็นแบบนี้ เราจะมาลองแกะกันดู ครับ ว่ามันมีอะไรให้มั่ง สั่งมาจาก ลาซาด้า นะ ข้างในมันยัดมาเป็นอย่างนี้ ดูนะครับ คุ้มไหม ปุ๊บ มีล้อ มีด้ามเหล็ก มีนี่ แล้วก็มีมือจับ มีมือจับ อ๋อ แล้วก็มีแผ่นรองมาให้ แผ่นรองเหล็ก แผ่นรองหัวเข่า อ้าว
อืม
แค่นี้เหรอวะ
ต่อยังไงอ่ะ
ได้ไงวะ
มันมีวิธีบอกไหม
นี่มั้ง นี่นะ น่าจะอย่างนี้มั้ง ปึ๊บ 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 มีไหม แค่นี้
อืม
ได้แล้ว 47 บาท ออกกำลังกาย ใช่แหละ ใช่ไหม
น่าจะ
นี่เอาไว้ลองเข่าเนี่ย แม่งให้แผ่นใหญ่ๆแล้วก็ได้นะ
อืม
แผ่นนิดเดียว
อืม
ใช้ได้อยู่แหละ เราจะหน้าท้องแบนไปด้วยกัน 47 บาท ลองดู เคยซื้อมาหนึ่งแล้ว อันนี้เลยเอามาให้ดูว่าการใช้เป็นยังไง ก็ ถือว่าโอเคอยู่นะ
โอเค
เคยซื้อมาสั่งสีนี้แหละ แต่มันยังไม่พังนะ ซื้อมา2 ปีแล้ว แต่อันนี้มันมีส่วนลดเลยนั่นไง เลยสั่งมาเก็บไว้ให้ภรรยาสุดเลิฟ คนละอัน ไม่ต้องไปซื้อแพงหรอก ไอ้นี่ก็ออกได้ ขอแค่ มีความตั้งใจออกกำลังกายแค่นั้นแหละ ผอมได้เหมือนกัน
โอเค
จริงนะท้องแบนเลยอะ ไป บ๊ายบาย
บ๊ายบาย